วันนี้ก็ได้โอกาสฤกษ์ดีงามดีนะคะ มาทำคลิปนะคะ แต่งหน้าลุคนี้ อันนี้คือรูปให้ดูก่อน เป็นลุคประมาณนี้ การเปิดตัวคุชชั่นรอบนี้คือเป็นปัญหาที่เธอเชื่อป่าวว่าโลกแตก ตอนที่เอาไปขาย Shopee ไม่เคยรู้เรื่องนี้เลย ถ้ารู้แก้มจะไม่ทำเลยอะลูกค้าก็หงุดหงิดเราเองก็ไม่โอเค เพราะว่าแบบ
พอแบบลูกค้าได้เงินคืนไปแล้วก็ได้ของไปอีก ลูกค้าก็สั่งกลับเข้ามาใหม่ แล้วก็เราก็ส่งซ้ำไปอีก คือแบบ
อุลังอุตังมากอุลังอุตังนี่มันลิง เพราะว่าบริษัทแก้มตอนนี้เปิดรับพนักงานหลายตำแหน่งมากๆ ยิ่งหน้าหล่อๆนะ ดิฉันจะเป็นคนคัดเข้ามาเอง สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนทุกคนนะคะ วันนี้นะคะ ก็กลับมาพบกับ Gamgy channel อีกเช่นเคยนะคะ จะบอกว่าไม่ได้มาทำ HOW TO แบบเมาท์มอยอัปเดตชีวิตมานานมากมากๆแล้วนะคะ วันนี้ก็ได้โอกาสฤกษ์ดีงามดีนะคะ มาทำคลิปนะคะ แต่งหน้าลุคนี้ แล้วก็รวมไปถึงการอัปเดตชีวิตในช่วงนี้ด้วยว่าแบบเป็นยังไงเจอปัญหาอะไรกันบ้างหลังจากที่เปิดตัวคุชชั่นกันมานะคะ ก็มีดราม่าต่างๆ นานาเยอะแยะมากมาย วันนี้ก็เลยแบบอยากจะมาเล่าให้ฟังว่าแบบปัญหาต่างๆที่มันเกิดขึ้นอะไรต่างๆเนี่ยมันมีการอัปเดตยังไงบ้าง แล้วก็รวมไปถึงแบบตอนนี้ชีวิตแก้มเป็นยังไงบ้างนะคะ แล้วก็มาวันนี้จะมาแต่งสอนแต่งหน้าลุคนี้ด้วยนะคะแบบแต่งไปให้ดูเพราะว่าล่าสุดเดี๋ยวแก้มไปถ่ายแบบมานะคะ เมื่อวานไปถ่ายแบบคุชชั่น Jovina มารู้สึกว่าแบบเป็น feedback ที่คนแบบสนใจเยอะมาก แล้วก็เรารู้สึกว่าเออเราจำได้ว่า makeup มันประมาณไหน แล้วก็เลยจะมา อันนี้คือรูปให้ดูก่อนเป็นลุคประมาณนี้ ซึ่งความจริงแล้วผมเขาก็จะมีความแบบ detail เยอะกว่านี้เนาะแต่แก้มแบบอยากได้ให้มันใช้ชีวิตในประจำวันได้นะคะ ก็จะประมาณนี้
คนก็คือแบบ feedback กันมาเยอะมากว่าชอบนู่นนี่นั่นใช่ป่ะเราก็เลยโอเค
เรามาทำ HOW TO ลุคนี้ให้ทุกคนได้ดูกันดีกว่านะคะ ถ้าพร้อมแล้วนะคะ ไปรับชมแล้วก็ไปแต่งหน้าไปบอกพร้อมกันได้เลยค่ะ โอ้โห มาหน้าสดเลยจบจบทุกคนคือตั้งแต่กลับจากอเมริกามาแก้มยังไม่ได้มาแต่งหน้าเมาท์มอยแบบ feel แบบอย่างนี้เลยมาสักพักแล้วนะ เพราะว่าคลิปเก่าๆที่ทุกคนเห็นกันนะก็คือเป็นคลิปจากอเมริกาเลยซะส่วนใหญ่แล้วก็ยังไม่ค่อยได้มาอัปเดตชีวิตอะไรต่างๆ ให้เมาท์มอยไปคุยไปอะไรอย่างเงี้ยเลยอะตั้งแต่กลับมาใช่ปะ
แต่ว่าวันนี้จะมาเม้าท์มอยอัปเดตชีวิตต่างๆกันนะคะ รวมไปถึงจะนั่งแต่งหน้าไปด้วยเลย เพราะว่า
เพราะว่าวันนี้เรามีสัมภาษณ์งานใช่ไหมแล้วแบบวันนี้เป็นวันที่ถ่ายแบบเพิ่งเสร็จถ่ายแบบเมื่อวานแกไปถ่ายแบบคุชชั่น Jovina มาเดี๋ยวจะขึ้นรูปให้ดูสวยมากแล้วก็แบบว่าเกิดปัญหาจุกจิกจุกจิกจุกจิกมากมายใช่ป่ะทีนี้เราก็เลยแบบว่าโอ้วันนี้อยากจะมาเมาท์มอยเพราะว่ามีคนก็ถามเข้ามาเกี่ยวกับเรื่องธุรกิจเยอะเหมือนกันแล้วก็เลยคิดว่าโอเคเรามาทำคลิปแต่งหน้าดีกว่านะคะเพราะว่ารู้สึกคิดถึงมากๆนะจากสุดหัวใจก้นบึ้งอุ้ยเวอร์ปะแต่งหน้าก่อนเลยนี่ใส่คอนแทคเลนส์แล้วนะคะเพราะว่าเดี๋ยวนี้คือแบบผิวก็ไม่ค่อยมีปัญหามากเลยเห็นปะคือเมื่อวานอะไปแต่งหน้ากับช่างใช่ปะแต่เหมือนเขาแบบน่าจะใช้อะไรสักอย่างแต่ผิวมันสวยจริงมันเป็นแบบเกาหลีอะเขาเรียกว่าเป็นเหมือนน้ำน้ำตบๆอะไรไม่รู้ว่าแล้วคือแบบทาก่อนแต่งหน้าแต่คือพอใช้แล้วว่าเหมือนอาจจะแพ้เพราะว่ามันหอมน่าจะมีน้ำหอมก็เลยแบบเม็ดขึ้นเลยหนึ่งจุดแต่ไม่เป็นไรนะคะเดี๋ยวมันก็หายโอเคเริ่มใช้ Jovina คุชชั่น เดี๋ยวนี้จะบอกว่านี่ฉันพกอะสองเบอร์เลย ก็คือพกสองเบอร์จริง พกเบอร์สามกับเบอร์สี่เห็นปะอันนี้เบอร์สามอันนี้เบอร์สี่ก็จะมีความแบบพกสองเบอร์ เพราะว่าเนี่ยแขนสีหนึ่งเห็นปะแต่หน้าสีหนึ่งคือแก้มอะใช้วิซีของอวีน่าใช่ปะที่กำลังจะเปิดตัวปีหน้าเนี่ย แล้วหน้ามันก็ขาวเร็วเลย คือเหมือนกับว่าเราเราผิวไปอเมริกามาผิวมันคล้ำใช่ไหมแต่พอวิซีเออวิซีอะทาอะไรนะทาแต่หน้า หน้ามันก็เลยขาว นี่เบอร์สามจ้ะ ใช้แบบไม่ต้องคิดอะไรมากก็จุ่มเข้าไป นี่เร็วแบบมาแบบปุ๊บปับปุ๊บปับ วันนี้จะมาเม้าท์มอยเกี่ยวกับค้าขายต่างๆ แล้วก็ปัญหาการเปิดตัวคุชชั่นรอบนี้คือเป็นปัญหาที่เคยเชื่อป่าวว่าโลกแตกมันมีความขนส่งล่าช้าตกหล่นอะไรเงี้ย แต่ต้องบอกก่อนว่าใครที่ก็ตามนะคะ ที่สั่งซื้อของเราไปคือไม่ต้องกังวลว่ามันจะหายหรือไม่ได้ของนะ คือเราตามให้ถึงที่สุดเลย แต่ขอแค่อย่างเดียวว่าทักมาบอกเรานิดนึงนะว่าอัปเดตเรานิดนึงว่าแบบโอเคยังไม่ได้ของนะคะนู่นนี่นั่นนะคะเช็คอะไรขึ้นอะไรเงี้ยทักมาเลยเพราะว่า train แอดมินหนักมากตอนนี้คือแอดมินอะมีความแบบรับเพิ่มแล้วก็ train ต่างๆ คือมีความแบบเขาเรียกว่าอะไรเหมือนพัฒนาเรื่องของแอดมินอะค่อนข้างเยอะนะคะ เพราะว่าแก้มรู้เลยว่ามันเป็นปัญหาหลักที่ผ่านมามากๆ แล้วก็ที่สำคัญคือมี plan นะ อันนี้มี plan พูดเลยว่ามี plan น่ะจะทำโกดังสต็อกไว้ของตัวเองด้วยแบบตอนนี้ซื้อทงซื้อที่เรียบร้อยแล้ว เพราะว่าปัญหาที่แก้มแพ็คอยู่กับปัจจุบันคือก็ก็เยอะอะแก้มจ้างแบบ fulfillment เนาะขอไม่พูดเอ่ยชื่อว่าคือที่ไหนเนาะแต่ก็จะบอกตรงๆว่ามันปัญหาเยอะจริง แต่ก็แบบอยากจะแบบทำด้วยตัวเองเลยแบบอยาก
สร้างโกดังของตัวเองมีทีมงานเป็นของตัวเองคุมทีมเองเพราะว่าการทำงานต่างๆเราจะควบคุมได้นึกออกปะ
แต่ถ้าเราไปจ้างเขาเนี่ยมันก็จะทำได้แค่ปลายทางว่าแบบโอเครับผิดชอบลูกค้าเราด้วยนะคุณทำผิด แต่มันก็ไม่ใช่เป้าหมายของการทำธุรกิจของแก้มไงเพราะว่าแก้มอะอยากจะทำให้ลูกค้าพึงพอใจถึงที่สุดเพราะฉะนั้นการรับผิดชอบหรืออะไรก็ตามมันไม่ใช่ผลลัพธ์ที่เราต้องการอ่ะเออก็เลยมีแผนจะทำโกดังเป็นของตัวเองนะคะรอติดตามได้เลยปีหน้าโปรเจกต์แน่นมากคือเบอร์สามมันแก้มใช้กลับมาใช้ได้แล้วเห็นไหมคะคือมันจะมีความผ่องเป็นผิวแต่คือแบบว่าให้ดูหน้าหน้าอีกฝั่งเห็นปะมันจะแตกต่างมากเพราะผิวมันจะมีความแบบสังเกตใกล้ๆตรงนี้เลยรูขุมขนตรงนี้มันจะเบลอไปเลยเห็นไหมเพราะว่าตัวนี้มันมีเอฟเฟกต์หลายๆอย่างก็คือเช่นแบบ blurring effect เนี่ยก็จะช่วยให้เบลอรูขุมขนนะคะรูต่างๆที่เคยมีเป็นอย่างเงี้ยมันหายไปเห็นไหมมันเนียนแบบเออไปอ่านรีวิวเอาเองไม่อยากขายเยอะแล้ววันนี้จะมาอัปเดตอ่ะนอกจากที่เป็นเรื่องของการขนส่งล่าช้าแล้วอ่ะปัญหาต่างๆยังมีอีกเยอะมากก็คืออะไรรู้ไหมคือตอนนี้ต้องบอกก่อนว่าสินค้าของแก้มเนี่ยเข้าไปอยู่ใน Shopee แล้วเออก็มีขายใน Shopee Lazada ทุกที่เลย แต่ทีเนี้ยปัญหาก็ตามมาด้วยเพราะว่าช่วงแรกอ่ะบอกตรงๆเลยนะว่าตอนนี้เข้า Shopee แรกๆอ่ะบริษัทแก้มยังไม่มีความรู้แบบหมายถึงว่าทีมงานเนาะใช้คำว่าทีมงานเพราะว่าตำแหน่งนั้นอ่ะก็ยังไม่ได้มีความรู้แบบว่าแม่นยำมากเพราะยังไม่เคยขายแบบจริงจังแต่ใน Shopee แล้วก็รวมไปถึงแบบ
ข้อกำหนดต่างๆใน Shopee อ่ะคือเราก็ยังไม่ได้ศึกษากันดีพอ
ทีเนี้ยปัญหาที่ตามมารู้ไหมคืออะไรอ่ะเดี๋ยวก่อนท้ายดูก่อนเนียนไหมมึงให้ภาพมาเล่าเรื่องไม่ต้องพูดเยอะดอเดอแต่เดี๋ยวขอทาคอนซีลเลอร์สักกลุ่มแล้วกันนะใช้ของ Estee Lauder แล้วกัน พอเข้าไปใน Shopee ใช่ไหม แล้วทีนี้เหมือนแบบทีมงานแพ็คต่างๆ หรือว่ารู้ไปถึงว่าโรงงานเนี่ย คือปกติอะโรงงานอะเขาจะส่งของแก้มเขาจะทยอยส่ง คือแก้มอะสั่งไปแบบกี่ตลับก็ตามอะเขาก็จะมีการทยอยขึ้นทยอยส่ง เพราะว่าอะไร เพราะว่าโรงงานก็ทำไม่ทันอะไรอย่างเงี้ย แต่ก็เราก็ไม่คิดว่าของจะขายดีใช่ป่ะ โรงงานถึงแบบผลิตไม่ทันอะงงมะมึง คือมันไม่ได้ช้านะทุกคน คือเราไม่ได้แบบไม่มีของพร้อมส่งนะ มีแต่ว่าพอมันมาถึงแบบมาถึง fulfillment อะที่เราจ้างแพ็คอะมันต้องมีระยะเวลาที่เขาจะต้องนับแล้วก็นำเข้าอีกอะไรเงี้ย แล้ว Shopee อะมันเหมือนว่ามันกำหนดระยะการขนส่งไม่เกินสองวัน คือถ้าเราไม่สามารถส่งออกได้ภายในสองวันอะมันจะยกเลิกออเดอร์อัตโนมัติ เออ อันนี้ก็เป็นเป็นเรื่องที่เพิ่งรู้เหมือนกัน เพราะว่าตอนที่เอาไปขาย Shopee ไม่เคยรู้เรื่องนี้เลย ถ้ารู้แก้มจะไม่ทำเลยอะจะไม่เอาเข้าไปใน Shopee ก่อนช่วงแรกอะไรเงี้ย ให้เราแบบมีของพร้อมส่งแบบเยอะๆก่อนอะพอกลายเป็นว่าเหมือนกับว่าพอเอาเข้าไปใน Shopee ใช่ปะออเดอร์แน่นเวอร์เจ็ดแสนได้มั้งวันเดียวอะคือทำให้เรารู้เลยว่ามึงคนอะสั่งซื้อในนั้นเยอะมากอะไรเงี้ย ทีนี้ก็จะมีเรื่องของการยกเลิกออเดอร์ เพราะว่าถ้าสมมติเป็นหลังบ้านเราเอง ถ้าเป็น ไลน์ แอดเราเอง เราสามารถทักไปหาลูกค้าได้เนาะ บอกได้ว่าลูกค้าคะอาจจะล่าช้าไปหนึ่งวันนะคะอะไรเงี้ย Shopee มันไม่สามารถ และประเด็นคือมันไม่สามารถให้เราทักไปหาลูกค้าได้ด้วยอะมึง อันนี้ก็คือเป็นเรื่องอีกเรื่องนึงที่แบบกูไม่รู้มาก่อน
แล้วของแก้มโดนยกเลิกไปประมาณแบบสามสี่ร้อยคน ซึ่งต้องให้ลูกค้าต้องมานั่งแบบสั่งใหม่อะไรอย่างเงี้ย คือแบบ
ลูกค้าก็หงุดหงิด เราเองก็ไม่โอเค เพราะว่าแบบทำไงดีอะไรอย่างเงี้ย แต่ด้วยความเป็นโจวีน่าใช่ปะก็แบบไม่ได้ลูกค้าฉันจะมาแบบไม่ได้ของตามเวลานี้ไม่ได้ กูส่งออกไปเลยจ้ะ
กูส่งออกไปเลยจ้ะ
Shopee ยกเลิกออเดอร์แก้มนะ ยกเลิกก็คือคืนเงินลูกค้าเรียบร้อยแล้วนะนึกออกปะ
แต่ว่าทางร้านเราอะ spirit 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 กูส่งออกอยู่ดี <laughs> ไม่สนไม่อะไรทั้งสิ้น เพราะว่าเรามีที่อยู่มีอะไรหมดแล้วไง เราก็แบบอ่ะไม่ได้ลูกค้าเราอยากได้เราส่งออก แล้วเดี๋ยวเงินก็ค่อยมาตามทวงกันทีหลัง คือแบบสปิริตปะล่ะ
แล้วทีนี้ปัญหามันก็ตามมาตรงที่ว่าพอแบบลูกค้าได้เงินคืนไปแล้วก็ได้ของไปอีก ลูกค้าก็สั่งกลับเข้ามาใหม่ แล้วก็เราก็ส่งซ้ำไปอีก คือแบบ
อุลังอุตังมากเอออุลังอุตังนั่นมันลิง เธอเธอเธอ ที่มันเป็นพม่าที่มันเป็นอุลังอุลิงอุตองมันเป็นอะไรอะชื่อคนอะประวัติศาสตร์อะอุอะไรพระเจ้าอุเลงเต็งนอง
พระเจ้าอูเลงเต็งนอง
ใช่อ้าวแล้วมันอุอะไรอะอุเลงเต็งนองไม่ใช่หรอ อะไรนะ บุเรงนองเหรอ ไม่ใช่อุเลงเต็งนองเหรออุเลงเต็งนองไม่มี ขอโทษ ต่อเลยค่ะกลับมาก็คือปัญหามันก็คือเยอะมากยิ่งกว่าเดิมเออนั่นแหละหลักๆก็จะมาเมาท์มอยประมาณนี้เพราะว่าแบบมันไม่ตลกเลยนะกับสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นโดยที่เราแบบเกิดกับการเกิดจากการเราคาดการคาดคะเนธุรกิจผิดพลาดแต่ว่าตอนนี้สามารถ handle ได้หมดแล้วอ่า handle แปลว่ารับมือนะคะก็เพิ่มจำนวน train พนักงานแล้วก็รวมไปถึงสินค้าก็ตุนแบบ สองสาม เท่าเลยทีนี้ก็ตอนตอนนี้พร้อมส่งเรียบร้อยหมดแล้วก็สามารถทักแอดมินมาได้สั่งซื้อใน Shopee Lazada ต่างๆได้หมดเลยแล้วก็ contour ก่อนอันนี้ใช้อวกาศอันนี้คือใช้จนแบบบุ๋มเลยดูดิเนี่ยคือดีมากเป็นเป็น contour ที่แบบรักอยู่ตัวเดียวเลยคือแก้มอะซื้อ contour มาใหม่ล่าสุดเว้ยเป็นของอันนี้เป็นของ Charlotte Tilbury แพงมากนะอันเนี้ยไม่ไม่ชอบอะคือแบบคือ contour สีมันเทาไปแล้วมันเป็นแป้งแป้งปืดๆอะคือมันไม่ธรรมชาติอะอันนี้ส่วนอันเนี้ยมันดีจริงๆอะมันดีมากนะ มีคนแบบ request แปรง Jovina เยอะมากว่าแบบอยากให้ restock ใครอยากได้บ้าง คอมเมนต์ใต้นี้แล้วกัน เดี๋ยวถ้าเยอะพอเดี๋ยวจะ restock เลย เพราะว่าแบบมันหาซื้อไม่ได้กันแล้วตอนนี้นะคะ เขียนคิ้ว ถ้าใครดูคลิปในอเมริกาที่ผ่านมาเนี่ยแก้มจะมีพูดถึงตัวนี้ใช่ปะจะบอกว่าดีกว่าตัวเนี้ยคือตัวนี้จากคุณแม่ เป็นที่เขียนคิ้วที่ดีที่สุดในโลก เอ่อ Anastasia ตัวนี้เลย สีที่แก้มใช้ชื่อสีว่าอูบูนอูเบิร์นอูเบิร์นคือแบบมันดีไปหมด มันทนมากที่สุดในโลก วันนี้นะคะก็จะมีสัมภาษณ์ครีเอทีฟนะคะ เพราะว่าบริษัทแก้มตอนนี้เปิดรับพนักงานหลายตำแหน่งมากๆ ถือโอกาสนี้เป็นประกาศรับสมัครงานไปเลยในตัวแล้วกัน เพราะว่าอยากรู้ว่าตอนนี้ใครที่กำลังตกงานหรือว่าอยากหางานใหม่ที่ที่จะก้าวไกลอะค่ะ ไปได้ไกลแล้วก็ได้ได้ทำงานที่ challenge เพราะว่าแบรนด์แก้มตอนนี้กำลังขยายตัวด้วยเนาะ ใครก็ตามที่มีความสามารถด้านไหนก็ได้เว้ยบอกมาเลย คือแก้มรับตำทุกตำแหน่งนะตอนนี้นะ อันนี้ยกตัวอย่างให้ฟัง แต่ถ้านอกเหนือจากที่แก้มพูดมาตอนนี้ตำแหน่งตำแหน่งอื่นแก้มก็รับด้วยนะจำไว้ด้วยจำไว้เลย ก็จะมี Creative Sales Manager Sales Admin ก็แหละโปรแกรมเมอร์ โปรแกรมเมอร์เนี่ยขอเก่งๆเลยนะ จัดมาเลยฉันรับหมดเลย เพราะว่าตอนนี้แก้มกำลังทำระบบเป็นของตัวเองอยู่นะคะ Jovina จะมีระบบเป็นของตัวเองแล้ว ปังมาก เอช อาร์ Recruit เอช อาร์ Development Project Director เป็นแบบหัวหน้า ต้องการตอนนี้ที่ต้องการนะ คือสมมติว่าถ้าใครแบบเคยผ่านธุรกิจแบบนี้มาเลยนะโหยื่นเรซูเม่มาเลยที่นี้เลยเมลนี้ เอช อาร์ แอท โจวีน่ากรุ๊ป ดอท คอม อ่า แล้วโปรแกรมเมอร์เนี่ยรีบมาเลยนะ เงินเดือนเท่าไหร่ก็บอกมาขอให้อย่างเดียวมีความสามารถกับมีใจ ยิ่งหน้าหล่อๆนะ ดิฉันจะเป็นคนคัดเข้ามาเอง <laughs> ล้อเล่นล้อเล่น ความสามารถด้วยค่ะคุณแม่ อ่ะต่อเลยเดี๋ยวก่อนนะ เขียนตาเอ้ยโลกนั้นเนี่ยรู้สึกว่าเป็นคนโลกๆนะเรา ทาตาก่อน ใช้ทาตาของเซโฟล่าตัวนี้ละกัน แล้วก็ตำแหน่งอะไรอีกอะเฮ้ยมีหลายตำแหน่งใจเย็นทุกคนแป๊บนึงนึกก่อน Editor Editor ก็รับเรื่อยๆ ใครแบบมีความสามารถตัดเกี่ยวกับผู้หญิงผู้หญิงเครื่องสำอางได้ขายของได้มาเลยจ้ะ จริงๆมาสคาร่าของ Jovina ก็กำลังจะออกด้วยนะ แต่ว่าณตอนนี้ tester มันหมดไปแล้ว เราไม่ได้เบิกอันใหม่เพราะยังทำอยู่นะคะ ใกล้เสร็จแล้วเหมือนกัน เดี๋ยวรออีกแป๊บหนึ่งนะคะ ตอนนี้เคาะแบบเรียบร้อยหมดแล้วนะจ๊ะ คือตอนนี้อยากได้แบบคนเก่งๆเข้าทีมมากเลย เพราะว่าโปรเจกต์ในหัวแกแบบมีเยอะมากเลยนะเว้ย ใน Jovina ที่ต้องเกิดขึ้นในอนาคต รวมถึงอวีน่าที่เป็นแบรนด์สกินแคร์คือแก้มเองอ่ะจะเป็นคนเก่งเรื่อง product ใช่ไหม เพราะว่าแบบ product ต่างๆอ่ะแก้มทำเองอยู่นะคะ บริษัทแก้มยังยังไม่มีฝ่าย อาร์ แอนด์ ดี นะ เพราะว่าทุกอย่างยังเป็นแก้มทำเอง แล้วก็พัฒนาเองใช้เองอยู่คนเดียวอยู่นะ แต่ทีมงานที่แก้มต้องการก็คือทีมงานแบบพวกประสานงาน เอ อี หรือไม่ก็ e-commerce อะไรอย่างเงี้ย Sales Support ซี อาร์ เอ็ม Sales Support เนี่ยต้องการหลายตำแหน่งมาก คือแบบแอดมินเนี่ยอยากได้แบบรับสมัครเป็น สิบ สิบตำแหน่งเลย ใครที่มีใจรักการขายแล้วก็ชอบอยากพัฒนาตัวเอง อยากไปได้ไกล ก็ติดต่อมาเลย เอช อาร์ แอท โจวีน่ากรุ๊ป ดอท คอม กูขายของเยอะมากเลยวิดีโอนี้ เมื่อวานนะคะ จะใช้เป็นเบอร์เจ็ดตัววีน่าตัวนี้นะคะ สีจะแบบมีความแบบเดี๋ยวทาให้ดู แต่ว่าพี่เขาจะมีเหมือนความแบบหยิบ gloss มาแต่งหมายถึงว่ามาทาทับด้วย พอเสร็จปุ๊บเขาจะมี gloss ความหยิบ gloss มาด้วยเดี๋ยวต้องหา gloss ก่อน เดี๋ยวนี้ใช้ gloss ของอวกาศแล้วกันนะคะ เสร็จแล้วค่ะ ไปทำผมมานะคะ คือเมื่อวานอ่ะเขาม้วนแบบคลายๆแบบอย่างนี้เลยแก้มจำได้นะคะ จะจำได้แม่นมาก แล้วก็เขาก็จะมีความแบบว่าม้วนตรงเนี้ยขยี้ขยี้ตรงเนี้ย แล้วก็เหมือนทำแบบเป็นเป็นหน้าม้าอย่างเงี้ย ตรงเนี้ยเขาก็จะมีความม้วนแบบม้วนเหมือนม้วนแค่ตรงเนี้ยค่ะทุกคน แล้วก็ตรงนี้ก็คือแบบปล่อยปล่อยน้องไปเลย แล้วก็ให้มันแบบเหมือนดูไม่แก่มั้งที่แก้มรู้สึกอะนะ เพราะมันก็ดูเด็กจริง ๆ เอออะลุคก็จะประมาณนี้นะคะ finish look ปังๆผิวสวย อ่ะประมาณนี้ทุกคนเราต้องแยกจากกันแล้ว เพราะว่าถึงเวลาต้องไปสัมภาษณ์พนักงานแล้วนะคะ ก็อย่างที่แก้มบอกเนาะยังรับอยู่เรื่อยๆ แล้วก็วันนี้ก็อยากจะมาให้กำลังใจสำหรับแม่ค้าออนไลน์ทุกคนด้วยนะคะ ที่ไม่ใช่รวมถึงแค่ใน Shopee นะคะก็ตามที่ค้าขายอยู่นะตอนนี้และรู้สึกว่าเจอปัญหาต่างๆก็แก้มอยากจะให้ทุกคนเข้มแข็งแล้วก็สู้กันด้วยกันไปด้วยกันนะคะหมายถึงว่าแก้มเชื่อว่าความพยายามเนี่ยมันจะทำพาให้เราเนี่ยไปสู่ความสำเร็จ ไม่เร็วๆนี้ก็สักวันมันก็ต้องเกิดเว้ยไม่ไม่มีทางที่พยายามไปแล้วทุกอย่างจะล้มเหลวมันไม่มีทางเหมือนที่ประโยคนี้เขาบอกอย่างน้อยถ้าไม่ไปอยู่บนดาวก็จะอยู่บนแบบปะการังไม่ใช่กาแล็กซี่เออกาแล็กซี่ต่างๆก็คือมันก็ยังอยู่บนข้างบนอยู่ดี คือมันไม่มีทางที่ความพยายามไม่เคยทำให้เราตกต่ำตบมือเลย ประมาณนี้นะคะสำหรับวันนี้ต้องลากันไปก่อนแล้ว แล้วก็ใครมีอะไรสงสัยนะคะ เพิ่มเติมคอมเมนต์ได้เลยนะคะ เดี๋ยวจะมาทำคลิปให้นะคะ คือหวานมากเลยเว้ยแก้มรู้สึกว่าแบบเป็นลุคที่หวานมาก แล้วแบบคนก็คือชอบมาก เขาค่อนข้างชอบแก้มแบบลุคแบบอย่างเงี้ยแก้มก็เลยแบบเอาวันนี้มาจัดให้ดูนะคะโอเค ไปแล้วนะบายค่ะ